ปรากฏการณ์ที่จริงมันมีให้เห็นทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ใกล้โลกหรือไกลโลกนะครับแต่ว่าไกลโลกมันเกิดไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยทีนี้ครั้งนี้มันจะเข้าใกล้โลกแต่สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้มีทั้งใกล้และไกลเนื่องจากว่า ไอ้ตัวดวงจันทร์นะครับทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่ามันโคจรรอบโลกนะครับทีนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสต่อไปก็คือว่าวงโคจรของมันเป็นวงรีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีตำแหน่งที่มันเข้าใกล้โลกและไกลโลกนะฮะเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ว่าในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราจะ checklist กันเนี่ยในแต่ละเดือนมันก็เป็นอย่างนั้นฮะแต่เรา
อืม
list เอาเฉพาะเดือนที่มันเข้าใกล้โลกมากที่สุดกับไกลโลกมากที่สุดมานะครับอย่างครั้งนี้เข้าใกล้โลกมากที่สุดก็จะตรงกับวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับที่จะถึง
อืม
อีกสองสองวันครับ
ค่ะ วัน เอ่อ วันนั้นหมายถึงว่าเรา เราจะเห็นยังไง วันนั้นเราจะเห็นดวงจันทร์ เป็นยังไงคะ ค่ะ สิบ สิบเจ็ด ตุลาที่จะถึงเนี้ยค่ะ ค่ะ
ครับแน่นอนว่าทุกคนก็เห็นดวงจันทร์เต็มดวงนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้ดวงจันทร์เต็มดวงมันจะใหญ่กว่าปกตินิดนึงถ้าทุกท่านนึกไม่ออกเดี๋ยวผมเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยปกติถ้าเทียบระยะทาง
ใช่
ครั้งนี้เนี่ยมันจะเข้าใกล้มากที่สุดตอนสักประมาณ สิบหกนาฬิกาขออะไร สิบแปดนาฬิกาตอนตอนหกโมงเย็นนะฮะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีประมาณ สิบแปดนาฬิกาครึ่งเนี่ยทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันจะอยู่ระยะที่ประมาณ
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับแล้วก็
อืม
ช่วงที่มันไกลโลกที่สุดอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าๆเพราะฉะนั้นถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์มันน่าจะใหญ่กว่าเดิมสักประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย
ค่ะ
แล้วเรานึกภาพยังไงดีเราเอาเหรียญห้าสิบ
ค่ะ
สตางค์นะครับกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยสองเหรียญมาเทียบกันแน่นอนขนาดสองเหรียญนี้ไม่เท่ากันนะครับ
อืม
เอ่อเราแล้วเราวางห่างจากเราไปสักประมาณสองเมตรเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นภาพชัดว่ามันมันต่างกันแน่นอนนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนอยู่ที่ประมาณนั้นครับ
แต่ว่าช่วงนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยมันก็ยังไม่ ไม่มืดมาก อันนี้ถ้ามอง ถ้าจะมองด้วยสายตาโดยไม่ได้ ไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยมองนะคะ ถ้าจะมองด้วย ด้วยตาเปล่าเนี่ย ณ วัน ณ หกโมงเย็นยี่สิบนาทีก็ยังไม่ได้มืดมาก นอกจากว่ามันมีแบบเมฆครึ้ม
อ่า
มันก็มืดโดยบรรยากาศเนาะ ทีเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงคะ ถ้าเรามองด้วยสายตานะคะ ค่ะ โด
แน่นอนว่าเราจะเห็นดวงจันทร์ดวงจันทร์อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า ความอลังการของการมองดวงจันทร์ก็ต้องมองดวงตอนฟ้ามืดตอน
อืม
เวลานั้น สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปแปดครึ่งจนถึงสิบเก้ากว่าๆมันเริ่มมืดพอดีซึ่งระยะมันก็ยังไม่ได้ไกลมากครับคุณรัฐครับท่านท่านผู้ฟังครับก็ยังเห็นใหญ่อยู่ดีแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจสังเกตจริงๆนะครับมันก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าดวงจันทร์เทียบกับวัตถุที่ขอบฟ้าอย่างไรก็ตามมันก็ดูใหญ่นะเพียงแต่ว่าวันนี้เวลาเรารณรงค์หรืออะไรเงี้ยคนก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษมันก็จะมีว่าเอ้ยเดือนนี้ดวงจันทร์ใหญ่จังเลยนะครับมันอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่ามันใหญ่กว่าเดิมสักประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ก็ก็ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะให้เห็นภาพชัดเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการถ่ายภาพมาเปรียบเทียบกันแต่ว่า
อา
อย่างหอดูดาวสงขลาเนี่ยเราเคยถ่ายภาพตอนที่มันไกลโลกไว้แล้วเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราเวลาถ่ายภาพเราต้องถ่ายด้วยอุปกรณ์ชุดเดิมกล้องตัวเดิม
อืม ค่ะ
ค่า speed หรืออะไรต่างๆต้องเท่าเดิมนะครับก็ เดี๋ยวรอรอถ้าเกิดว่าฟ้ามันเปิดไม่มีฝนไม่มีพายุผมคิดว่าเราต้องได้สักช่วงหนึ่งนะนะครับแล้วเอาภาพมาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ชัดว่ามันต่างกันมากพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงมันจะเป็นยังไงคะคุณธีรยุทธค่ะ ดวงจันทร์เต็ม ดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี
แน่นอนครับเว
ค่ะ
อ่าครับเวลาดวงจันทร์เข้ามาใกล้แน่นอนว่าแรงโน้มถ่วงมันก็จะสูงขึ้นถูกต้องไหมครับระหว่างโลกกับดวงจันทร์ที่กระทำกันเนี่ยจริงๆน้ำขึ้นน้ำลงมันเกิดจากแรงสามแรงนะฮะมีอ่ามีจากสามวัตถุคือโลกดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์นะครับมันส่งแรงกระทำถึงกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเทียบกันตาม
ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรนะตามตรรกะพื้นฐานดวงอาทิตย์มันใหญ่กว่าดวงจันทร์มากๆมันควรจะมีแรงโน้มถ่วงและส่งผลกระทบกับโลกเราเยอะมากกว่าจริงๆไม่ใช่เพราะว่า แรงที่มีผลกับเรามากที่สุดคือคือดวงจันทร์เนื่องจากดวงอาทิตย์มันอยู่ไกลออกไปจากเรามากๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอมันอยู่ใกล้แล้วมันเต็มดวงแน่นอนน้ำจะขึ้นสูงกว่าเดิมเล็กน้อยแต่ผมบอกไม่ได้ว่ากี่เมตรนะครับ
ค่ะ
ก็น้ำจะขึ้นสูงกว่าเดิมเล็กน้อยในช่วงที่เป็นดวงจันทร์ข้างขึ้นสิบห้าค่ำหมายถึงเต็มดวงนะครับหรือ
อืม
ในช่วงที่ดวงจันทร์มันแรมสิบห้าค่ำอันนี้ก็น้ำก็จะขึ้นแล้วก็ ลงได้ได้ได้สูงกว่าปกติเล็กน้อยอยู่แล้วครับเพราะมันอยู่ในแนวเดียวกันแล้วแรงที่กระทำเนี่ยมันมีผลเยอะกว่า
อืม อืม
กว่าปกติกว่ากว่าตอนที่มันไม่ได้เต็มดวงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ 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 แล้ว แล้วก็จะใกล้โลกที่สุดในรอบปี มัน มันจะ มันจะมีเวลาของมันไหมคะ อย่างเช่น ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงกี่ทุ่ม หรือจริง ๆ แล้วพอเวลาผ่าน หกโมงเย็นไปแล้วถึงทุ่มหนึ่ง สองทุ่มเนี่ย มันจะค่อย ๆ แบบขยับออกไปอีกนิด อีกนิดไหมคะ มันจะเป็นยังไงคะ? ค่ะโดย
ถูกต้องครับคุณอนุรักษ์เข้าใจถูกต้องแล้วครับมัน
ค่ะ ค่ะ
มันตอนที่เข้าใกล้โลกสุดก็เป็นสิบหก สิบแปดนาฬิกาจุดสองแปดอะไรนะเกือบสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อืม ค่ะ
อยู่ที่ประมาณนั้นแล้วจากนั้นมันก็จะค่อยๆถอยห่างออกไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับค่อยๆถอยออกไปนะครับอันนี้เราเช็คจากหลายๆฐานข้อมูลเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงเวลานี้น่าจะเป็น เวลาที่แน่นอนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีแบบเนี้ย เวลาเราถ่ายด้วยกล้อง เอ่อ โทรทรรศน์ที่มีศักยภาพสูงเนี่ย เราเห็นอะไรบ้างคะ? ค่ะ
เอ่อจริงๆเวลาถ่ายด้วยกล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่นะครับ
อืม
เราก็จะเห็น detail ของของหลุมของอะไรเราหมายถึงรายละเอียดของหลุมอุกกาบาตที่อยู่บนดวงจันทร์อะไรชัดอยู่แล้วครับ
อืม
แล้ว ถ้ามันตอนมันเข้าใกล้โลกมากขึ้นมาอีกนิดหน่อยเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราใช้กล้องขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะรายละเอียดดีขึ้นนะครับภาพก็จะ
อืม
หลุมอะไรจะคมชัดขึ้นนะครับก็
ค่ะ
เราเราใช้มันถ่ายภาพแล้วเก็บเป็นฐานข้อมูลอะไรพวกนี้ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแล้วทีนี้กิจกรรมในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาสงขลานะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง และบรรยากาศในวันนั้นจะทำให้การดูดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีของเรานี่คาดว่าจะเป็นยังไงคะ? ค่ะ
ถ้าฝนไม่ตกนะครับในเคสที่มีฝนฝนไม่ตกเนี่ยแน่นอนว่าเรา
ค่ะ
เรามีบอลลูนดวงจันทร์สองขนาดนะครับมีขนาดไซส์
ค่ะ
ไซส์ห้าเมตรกับสามเมตรซึ่งวางเทียบกันให้ทุกคนเห็นได้ชัดว่าตอนมันเข้าใกล้โลกกับไกลโลกมันต่างกันแค่ไหนนะครับ
อืม อ๋อ
ในในในเชิงสัญลักษณ์นะฮะไม่ใช่ to scale หมายถึงว่ามันจะไม่ใช่
ค่ะ
scale จริงๆมัน นะครับแต่ว่าบอลลูนดวงจันทร์อลังการแน่นอนนะครับแล้ว
อืม
กิจกรรมอื่นๆนะครับก็มีกิจกรรม เยอะแยะมากมายที่น้องๆก็เตรียมไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ก็มันมาจะมาในธีมของฮาโลวีนนะครับวันนั้นก็เจ้าที่อาจจะดูน่ากลัวไปนิดนึงอะไรบรรยากาศก็อาจจะมืดๆนะครับมีฟักทองวางอยู่บ้างในบางพื้นที่อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม จะเป็นแบบกลายร่างเป็นอะไรคะ ในช่วงพระจันทร์เต็มดวง อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ? ค่ะ
คงคงไม่ต้องถึงขั้นกลายร่างนะผม
<laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> เออ
ปกติผมยืนเฉยๆก็มีคนกลัวแล้ว
<laughs> แบบธีมแบบกลายร่างเป็นเพราะพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็แบบเล็บยาวขึ้น อะไรอย่างงี้นะคะ แบบว่า อา
ครับ
ค่ะ แล้วเอา แสดงว่าถ้าให้เหมาะนี่จะต้อง แหม นะ ถ้าอยู่ตรงนั้นจะต้องแบบ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ถ้าอยู่ ณ จุดนั้นได้มอง ณ เวลานั้นเลยเนี่ย มันจะ มันจะพอดีเนาะ อันนี้ถ้าอากาศเป็นใจและฝนไม่ตกถูกไหมคะคุณธีรยุทธคะ ค่ะ
ถูกต้องครับถ้าเกิดอากาศเป็นใจเราก็ตั้งกล้องกันตั้งแต่ยังไม่มืดอยู่แล้วครับแล้วก็
อืม ค่ะ
คิดว่า อาจจะมีกล้องหลายตัวด้วยนะครับให้ทุกคนได้ถ่ายภาพผ่านสมาร์ทโฟนถ่ายอะไรพวกนี้
ค่ะ อา
เป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะ เอ่อ ดิฉันดูนะคะ มี ล นอกจากจะดู จะได้ชมดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีแล้ว อาจจะได้ลุ้นชมดาวหางที่เราคุยกันคราวก่อนด้วยนะคะ จื่อ จ ดาวหางจื่อจินซานแอตลาสด้วยใช่ไหมคะ? ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าต้องเรียนก่อนว่าทางตะวันตกของเรานี่ค่อนข้างจะมองยากนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า ฝั่งสงขลาฝั่งภาคใต้ถ้าเราดูในอินเทอร์เน็ตนะครับในโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้คนภาคภูมิภาคอื่นนะครับมาถึงภาคกลางภาคอะไรเงี้ยเขาเห็นดาวหางกันเยอะมากแล้วก็หางมันหางมันอลังการด้วยตอนนี้หางมันกว้างกว่าเดิม
อืม อืม
นะครับหนากว่าเดิมหางหนากว่าเดิมแล้วก็มี anti-tail หมายถึงมีหางขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหัวด้วย นะครับถ้าดูดีๆถ้าสังเกตภาพนะครับก็
อืม
เราแต่เราพยายามเก็บภาพอยู่นะครับวันนั้นถ้าเกิดว่ามันดูได้เนี่ยก็จะเป็นถือเป็นกำไรนะครับ
อืม
ดูวันนั้นดูอะไรได้อีกดูนอกจากดูดาวหางดูดวงจันทร์แล้วดูดาวเสาร์ได้นะครับดูดาวเสาร์ได้แล้วก็อาจจะมี
ค่ะ
object บาง object ที่ยังพอสามารถดูได้อีกนะครับอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เอ๊ะ กิจกรรมจะ จะจบประมาณกี่ทุ่มคะ
เรา plan ว่าจะจบสี่ทุ่มครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ดูได้ไงบางนะบางครั้งเนี่ยสี่ทุ่มแล้วได้มีคนอยู่เราก็อาจจะต่อให้นิดหน่อยนะครับ
อา ค่ะ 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 คือถ้าดูหอดูดาวภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ ที่โคราช ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา และสงขลาเนี่ย ดูสภาพอากาศกับนะคะ ที่ตั้ง ณ ตอนนี้เนี่ย คิดว่าจุดไหนน่าจะแบบนะ ทุกอย่างเป็นใจ แล้วก็ได้เห็นกันแบบเต็มตาแน่ ๆ นะคะ ค่ะ
ถ้าดูจากแผนที่อากาศแล้วก็ทำนายแนวโน้มผมคิดว่าที่ขอนแก่นน่าจะดีสุดนะครับอย่างอย่างเราเราดูใน
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ในในแผนที่อากาศตอนนี้จริงเชียงใหม่ก็เมฆไปกองอยู่นะครับเมฆไปกองอยู่อย่างเมื่อคืนก็เมฆกองแม่เมื่อคืนมีปรากฏการณ์ดาวเสาร์
อืม
เขาเรียกอะไรนะดวงจันทร์กับดาวเสาร์มันซ้อนทับกันนะ
อืม
ทีนี้ที่แต่ว่าบ้านเราไม่เห็นนะครับบ้านเราอาจจะแค่เคียงเคียงมันขึ้นอยู่กับลัติจูดที่ที่เห็นได้ดีเมื่อคืนเนี่ย ที่ได้เห็นปรากฏการณ์บังกันมีดวงมีสามที่คือโคราช แล้วก็ขอนแก่นแล้วก็เชียงใหม่แต่ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆเนี่ยเชียงใหม่เมฆเต็มเลยครับและเมฆนิ่งมากเลยนะครับแต่ขอนแก่นเนี่ยตอนถ่ายทอดสดนี่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อ
คิดว่าแนวโน้มของขอนแก่นน่าจะยังดีอยู่ตามแผนที่อากาศนะครับแต่ของเราก็อาจจะ
อืม
มีเมฆบ้างประปรายคิดว่าเนื่องจากความดวงจันทร์เต็มดวงมันสว่างนะครับคิดว่าพอจะเห็นได้อยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ นอกจากนะคะกิจกรรมคราวนี้แล้ว เอ๊ะ พอช่วงมรสุมอย่างเดี๋ยวเริ่มจะมรสุมตะวันออกจะมาแล้วเนี่ย มันจะจัด เอ่อ เตรียมจะจัดกิจกรรมทางดาราศาสตร์อะไรไว้ไหมคะ มันจะเหมาะไหมคะคุณรยุทธ์ หรือช่วงนี้อาจจะแบบ เอ่อ พัก ๆ ก่อน หรือว่ายังไงคะ ค่ะ
คือแนวโน้มของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกไม่มีพายุเนี่ยผมก็ยังจะให้เจ้าที่ standby อยู่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
แน่นอนว่าเดี๋ยวเรามีแผนว่าเราจะทำเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปอย่างเช่นมาอาทิตย์นี้เราจะทำเวิร์กช็อปกันเรื่อง
อืม
สมมตินะฮะสมมติเรื่อง เรื่องเรื่องกลุ่มดาวเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ให้ทุกคนสามารถ สร้างอุปกรณ์แล้วเอากลับไปบ้านที่เกี่ยวกับเรื่องกลุ่มดาว นะครับแล้วก็
อืม
อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะคุยกันเรื่องสาธิตเรื่องการเกิดฟ้าผ่าฟ้าผ่าอะไรเงี้ยด้วยอุปกรณ์ง่ายๆแล้วเด็กๆก็จะได้เอาอุปกรณ์กลับไปบ้านด้วยเป็นการทดลองง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับคิดว่าจะทำอย่างนั้น
อืม อ๋อ อ๋อ อา
กับ มินิมอลมินิมอลแต่ว่ากลุ่มเล็กๆที่ที่อยู่ใกล้ๆและสามารถมาได้เพราะเรามีห้องมีอาคารที่สามารถทำกันในห้องได้
ค่ะ ค่ะ อ้อ
อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็สามารถทำแบบเวิร์กช็อปเล็ก ๆ ที่อยู่ใน ภายในอาคารได้ใช่ไหมคะ อืม ค่ะค่ะ
ถูกต้องครับ
อืม ค่ะ อา งั้นก็ต้องติดตามนะคะ ส่วนใครที่อยากจะไปชมดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด นี้ก็จะตรงกับวันพฤหัสบดีเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ หกโมงเย็นใช่ไหมคะ อ่า หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะคะ
อ่า ถูกต้องครับ
ชวนแต่งตัวธีมฮาโลวีนนะคะ ไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณธีรยุทธ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรยุทธ์ลอยลิฟต์ เจ้าหน้าที่สารสนเทศชำนาญการ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะคะ ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีเป็น Super Full Moon ซึ่งถ้าดูตามเวลาที่คุณธีรยุทธ์บอกนะคะ ก็คือเวลาประมาณ สิบหก เอ่อ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี และพอ พอเวลาผ่านไปก็จะค่อยๆแบบขยับออกไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ถ้าใครอยากจะชมนะคะ แบบเนาะให้เป็นช่วงเวลาที่เป็นเต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีนะคะ ก็ไปดูได้ไปร่วมกิจกรรมกับทางหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติสงขลาได้นะคะ แล้วก็รวมกับทางหอดูดาวภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่นครราชสีมาขอนแก่นฉะเชิงเทราก็จะจัดกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ เป็น Super Full Moon ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีจะไปฉันถามคุณฤทธิ์ว่าเห็นอะไรท่านก็บอกว่าเห็นหลุมบนดวงจันทร์ว่าไปส่องหลุมบนดวงจันทร์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีกิจกรรม เอ่อ ที่หอดูดาวภูมิภาคทั้ง ห้า แห่งนะคะ นะคะ ก็ไปร่วมงานได้ งานก็จะมีกิจกรรมนี้ก็จะมีจนถึง สี่ทุ่มนะคะ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติสงขลา แล้วก็ถ้าจะแบบสนุกสนุกกันเนี่ยก็แต่งตัวแบบในธีมฮาโลวีนนะคะ ในธีมฮาโลวีนไปด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ถ้าอากาศเป็นใจเนี่ยที่คุณเทวิตบอกก็คือว่าจะเห็นดวงจันทร์เนี่ยโตกว่าปกติในประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาปกติคือ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า นะคะ